เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันใกล้เข้าพรรษาเข้ามาแล้ว วันเข้าพรรษาก็คือวันแรม1 ค่ำ ของเดือน 11ซึ่งปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 ของเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นการ เชิญชวนท่านพี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะได้เข้ามาร่วมกัน ทำบุญโดยการ ถวายเทียนพรรษาหล่อเทียนพรรษา งานวันเข้าพรรษาก็ตรงกับวันเรียม1 ค่ำ เดือน 8ซึ่งปีนี้ตรงกับทิกมาศเป็น8 2 ครั้ง จึงเลื่อนมาเป็น8หลังดังที่ปรากฏ ตามปฏิทินของพุทธศักราช 2564 งานการทำบุญก็คงเป็นไปตามของ ประเพณีนิยมเรียกว่าเข้าพรรษากันก็ต้องมีการถวายเทียนพรรษาถวาย ผ้าอาบน้ำฝนต่างๆให้กับพระสงฆ์เจ้าที่จำพรรษา เป็นประเพณีของ พระสงฆ์ซึ่งพระพุทธเจ้าได้บัญญัติ ในเรื่องของพระสงฆ์สมัยพุทธกาลนั้นพระสงฆ์นั้นจาริกไปตามนิคมต่างๆตามชนบทต่างๆเป็นปัญหา ไหลฤดูฝน หนึ่งก็เป็นการไปเหยียบต้นข้าวต้นกล้าของชาวนาทำให้เสียหายพืชผลต่างๆที่ชาวบ้านเขาปลูกแล้วก็ ทำให้ ชาวบ้านนั้นเกิดความไม่พอใจกับนักบวช ลัทธิอื่นเขาหยุดแล้วแต่ลัทธิของ พุทธศาสนาเนี่ยยังไม่หยุด เลยได้มีการ มากราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติให้พระทั้งหลายในครั้งนั้นหยุดพัก การเข้าพรรษาการเข้าพรรษามีอยู่สอง ประการเรียกว่าเข้าพรรษาแรกและเข้าพรรษาหลัง พรรษาแรกก็คือเข้าเล่ม1 ค่ำเดือน 8พรรษาหลังก็คือเข้าพรรษา เล่ม1 ค่ำเดือน 9สาเหตุที่เข้าเดือน 9ก็เพราะว่า พระเดินทางยังมาไม่ถึงวันเข้าพรรษาอยู่ในระหว่างการเดินทาง จึงล่นระยะไปเข้าพรรษาครั้งที่สอง เรียกว่าปัจฉิมพรรษา พรรษาแรกนั้นเมื่อเข้าพรรษาแล้ว ก็มีการ อยู่กัน มีการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย โดยเฉพาะพระนวกะพระใหม่ หรือพระ พรรษา2พรรษา3ก็ต้องมีการศึกษาหรือพรรษา4พรรษา5เกิดเป็นสำนักเรียนก็ต้องมีการเรียนมีการศึกษา เป็นโอกาสดีในการที่ได้เข้าพรรษา โดยเฉพาะพระนวกะพระใหม่นั้น เมื่อบวชแล้วก็ต้องศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของธรรมวินัยให้มากยิ่งขึ้น เพราะพระนั้นเป็นที่ศรัทธาของ พุทธบริษัททั่วไป ด้วยการเห็นพระอยู่จำที่ วัดแห่งใดแห่งหนึ่งและมีการเล่าเรียน พระพุทธเจ้าได้สอนสาวกแต่สาวกก็ยังไปสอน ประชาชนต่อไปเช่นการจาริกไปสู่ต่างชนบทต่างๆนั้น ในเรื่องการเข้าพรรษาก็เพื่อให้พระของเรานั้นได้หยุดพักในการจาริกไป และเข้ามาอยู่จำที่แห่งใดแห่งหนึ่ง การเข้าประจำที่แห่งใดแห่งหนึ่งนั้นก็ทำให้เกิด การทำบุญได้ง่ายขึ้นและก็หยุดพัก ลดจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งในยุคสมัยโน้นฝนตกเยอะ และทำให้ พระได้เจ็บไข้ได้ป่วย ลำบากในการดูแลรักษากันเลยพระพุทธเจ้าได้บัญญัติว่าให้หยุดพักเพื่อป้องกันความเจ็บไข้ได้ป่วยก็สามารถได้อยู่กันประจำที่ได้มีการ ในการสั่งสอนธรรมะและมีการฝึกปฏิบัติในเรื่องของ หลักเกณฑ์ของศาสนาพุทธศาสนานั้นท่านสอนไว้สองอย่าง เรียกว่าหน้าที่ของพระก็คือคันธธุระ กับวิปัสสนาธุระแล้วก็ยังสอนประชาชนที่ในพรรษานั้น สามารถที่จะให้โยมนั้น เลิกละอบายมุขได้เช่นเลิกละจากการดื่มเหล้า ชักชวนโยมไม่ให้ดื่มเหล้าในการเข้าพรรษางดเว้นการดื่มเหล้าในการเข้าพรรษางดเหล้าเข้าพรรษาอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเลิกอบายมุขไม่เล่นการพนันตลอดพรรษาหรือว่าตลอดชีวิตไปก็ได้ถ้าสามารถทำได้นี่เรียกว่า มันเป็นแนวทางหนึ่งของการ บำรุงพุทธศาสนาหรือศึกษาพุทธศาสนาให้เข้าใจในหลักการของศาสนาพุทธของเรา นั้นวันนี้ก็ถือโอกาสเจริญพรชักชวนพุทธบริษัททั้งหลาย ทั่วไปตลอดถึงท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในโอกาสการเข้าพรรษาในปีนี้ ได้มีการโอกาสถวายเทียนพรรษาเพื่อเป็นแสงสว่างแก่ชีวิตเราได้ทำแสงสว่างถวายของดีให้กับพระพุทธศาสนาของดีนั้นเหมือนกับสิ่งที่ดีๆงามๆให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของท่านในการที่เราได้ ต่อสู้ชีวิตมาตลอด2 ปีที่ผ่านมาที่วิกฤตของโรคโควิดเข้ามาในสู่ เกาะภูเก็ตหรือสู่ประเทศไทยเราก็สามารถนำธรรมะหรือความดีงามที่เราได้ประกอบบุญกุศลแต่ละปีแต่ปีนั้นต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ด้วยการถวายเทียนพรรษาถวายสิ่งต่างๆที่อำนวยความสะดวกแก่พระสงฆ์ที่เข้าพรรษาตลอดไปจึงขอเจริญพรไปวะโอกาสนี้และขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเกาะภูเก็ตอันเป็นที่เคารพนับถือของท่านทั้งหลายดลบันดาลประทานพร ให้ท่านพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้มีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้ท่านทั้งหลายจะมีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ